มาใส่บาตรวันพุธที่ 17 มีนา 64 ค่ะวันนี้มีข้าวหมกไก่ค่ะมีต้มจืดผักกาดหมูสับข้าวเปล่าผัดเผ็ดไก่ค่ะแล้วก็มีคัพเค้กบลูเบอรี่ข้าวเหนียวเหลืองหัว มะพร้าวหัวสังขยาค่ะแล้วก็มีเค้กโรลกับรสกาแฟค่ะแล้วมีขนมปังไส้ถั่วแดงค่ะแล้วมีน้ำเปล่ามีขนมครกเจ้าอร่อยแม่ชอบแล้วมีลูกตะซอยงาดำค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยมีกินมีใช้ตลอดมั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะมดแจ้งค่ะวันนี้ใส่บาตรกับหลวงพ่อแจ้ง มีข้าวหมกไก่ค่ะต้มจืด ข้าวเปล่า ผัดเผ็ดไก่ ถั่วแดง ระวังหล่น
ยะตาโรธัมมาวาทันติอายุโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุสาธุทะเลยามเช้าวันพุธที่ 17 มีนา นะคะ สงขลาบ้านหญิง แสงแรกค่ะแสงแรกของเช้าวันพุธที่ 17 มีนาหญิงไม่ได้โม้นะ หญิงมาจริงๆนะ หญิงไม่ได้โม้นะเพื่อนๆ สิคะแสงแรก ตื่นเช้ามา ดูสิคะพุธที่ 17 มีนาค่ะเพื่อนๆหญิงไปใส่บาตรมาแล้วนะคะนี่มาเดินขึ้นเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆไปค่ะลุย เขาแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเห็นป้ายก็แสดงว่าอยู่ถึงยอดเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ ถึงยอดเขาแล้วนะคะเพื่อนๆสดชื่นนะคะพอมาขึ้นถึงยอดเขาก็สดชื่นค่ะเพื่อนๆต้นไม้บนเขา สดชื่นนะ เพื่อนๆดูสิคะ ของพุธที่ 17ค่ะเพื่อนๆ พุธที่ 17วันนี้มีหมอกๆหน่อยๆนะคะเพื่อน แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นดอกไม้แสดงว่าหญิงถึงยอดเขาแล้ว แต่วันนี้วันพุธนะคะ ถ้าดูว่าเป็นวันไหนๆดูจากสีเสื้อหญิงนะคะเพื่อนๆหญิงใส่เสื้อสีตามวันค่ะ ถึงยอดเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆไมเคิล นานๆเจอที ให้เจอกันบ่อยๆนะคะเพื่อนๆไมเคิลอ่ะ ไมเคิลมันกลัวลิงเอ้ยมันกลัวหมามันวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้มันไม่กล้าลงมาค่ะเพื่อนๆมันกลัวหมา ตรงตีนต้นไม้มีหมาอยู่ ไมเคิลไมเคิลนี่
เจ้าไมเคิลค่ะเพื่อนๆลิงกังสุดหล่อแห่งเขาตังกวนค่ะมาเล่นไกลถึงเขาน้อย
ก็มารวมแล้วนะคะเพื่อนๆ เช้าวันพุธที่17มีนาค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะลาเต้ชานมก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ไม่กล้าเข้ามา ค่ะตรงนี้เพราะว่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะอยู่ ตัวนี้ มันอยู่ไม่กล้าเข้ามาค่ะ แม่เท่าอยู่ ไม่กล้าเข้ามา เฮ้ยชานมมันถอยให้แม่มันกินชานมกับลาเต้มันถอยให้แม่มันกินนั่นแม่มันนะคะเพื่อนๆแม่เจ้าลาเต้เจ้าชานม เนี่ยค่ะ ชานมกับลาเต้ มันถอยให้แม่มัน ดูสิคะ ขนาดหมามันยังรู้จักแม่รู้จักอะไรเลยมันยังเสียสละให้แม่มันกินเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะชานม ชานมชานมชานม มันให้แม่มันกินค่ะเพื่อนๆเต้ เต้เต้มีตาสวยๆไหมลูกเต้ เต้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 ชานมลูกชานม ชานมชานมชานม ชานมชานมของแม่เด็กดีเด็กดีชานมเด็กดี เด็กดี เต้เด็กดีไหมอะฮะเต้ ยิ้มแม่ยังเดี๋ยวก็เพกหนีแม่อีกอะเราอะชานมชานม มากัดชานมของแม่ทำไง เจ้านี่นี่ ชานมไม่ไปกินกับพี่เต้ลูก ชานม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  เดี๋ยวแม่กินหมูอีกนะลูกนะ ไปกินกับพี่เต้ลูก เช้าวันพุธที่17ค่ะน้ำทะเลราบเรียบมาก มีหมอกนิดๆด้วยค่ะเพื่อนๆชาวประมงก็มาหาปลากันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนี่ชาวประมงเขาก็มาหาปลากันเหมือนเดิม นะคะตรงนั้นนะตรงริมหาดตรงนี้ บ้านหญิงหัวไอ้แหลมของแห่งท่าแพนะคะตรงนั้นเขาหน้าหัวเขาแดงนะคะเพื่อนๆหัวเขาแดงที่มีหลวงพ่อทวดหัวเขาแดงที่สักการะบูชาของชาวสงขลาค่ะ ทางมาชายหาดบ้านหญิง ที่เห็นตรงนั้นเขาน้อยนะคะ เขาน้อย ยอดเลยอยู่สงขลาบ้านหญิงมาเที่ยวสิคะเพื่อนๆ มาถึงอยู่หญิงอยากอยู่หญิงยังชอบเลย